ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าครับ ผมมีเทคนิคสูตรต้มข้าวโพด
<laughs>
มาแชร์ให้พี่น้องได้รับชมครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิต้มข้าวโพดให้แซ่บ เป็นที่ติดใจของลูกค้าครับ สำหรับผู้ที่ได้กินแล้วรับรองว่าแซ่บแล้วก็ติดใจครับ เอามื้อนี้มาขอสูตรจากคุณแม่ทองคือเก่าครับ มื้อนี้พิกัดก็อยู่บ้าน บ้านหยังก่อแม่
อยู่บ้านสาเหล่าโนนจิกนี่ล่ะ
บ้านเสาเหล่าเนาะครับตำบลนาสวง
แม่น
อำเภอเดชอุดม
แม่น
จังหวัดอุบลราชธานีครับ เอาสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ นี่คือแม่ทองครับ มื้อนี้มาขอสูตรจากเพิ่นครับแม่ การต้มข้าวโพดให้แซ่บต้องเฮ็ดจั่งใดครับ มีเทคนิคจั่งใดแม่ การหักการหยังมาทีแรกเฮาเฮ็ดจั่งใดแม่
มันก็ต้มบ่ยากดอก ว่าแต่เราหักข้าวโพดบ่ต้องแฮมคืน
โอ้ หักข้าวโพดบ่ต้องเอาไว้แฮมคืน
แม่น เราหักมาเราก็มาค่อนต้มเลย
ครับ
เพราะว่ามันอยู่กับนานะ
เวะ ครับ โอ้ <laughs> อยู่กับนาเนาะ
เออ เราบ่ได้หักแฮมคืน
ครับ
เราคิดอยากหักยามใดเราก็ลุกไปหัก ไปหักมาเราก็ใส่รถสุก
ครับ ครับผม
ใส่รถสุกมาเราก็มาค่อน ดังไฟขึ้นแล้วกะละมัง ค้างไฟไว้เราก็ค่อนล้างล้างล้างเราก็เก็บใส่กะละมัง
ครับ
เก็บใส่กะละมังแล้วเราก็มาเอาเกลือใส่
อืม
ถ้วยหนึ่งเต็มๆนี่ล่ะ
ครับ
เราก็เอาก็อันพยางจิก เอาพยางโปกแล้วก็จิกดีๆต้มชั่วโมงกว่าๆอยากให้มันแซ่บแฮงก็ต้ม2
ครับ
ชั่วโมง
โอ้ ต้องใช้เวลานานแม่นบ่ครับแม่โอ
ก็พอ แม่น น้ำมันจะอ้อก
ครับ
มันสิหวาน มันสินัว มันสิแซ่บ้
โอ
บอกอีเดียว
ถ้าต้มบ่นานคือมัน
มันสิขิว
โอ้ มันจะรสชาติมันบ่ได้เด้บ่ครับ
แม่น มันจะบ่ออกน้ำนัว มันจะบ่ออกหวาน
โอ้ ต้องต้มนานๆ
แม่น คันต้มนานๆมันจะออกน้ำนัวๆ
ครับ แล้วเรากะจั่งใดแม่ว่ามันสิสุก ว่ามันสิแซ่บ
เอาเราก็ท้าวมากินเบิ่งติ
โอ้เราท้าวมา เอามาทดลองเบิ่งซะก่อน มาซิมเบิ่งก่อนบ่
แม่นแม่นเราก็ท้าวมากินเบิ่ง
ครับ
คันบ่นัวเราก็ใส่เกลืออีก
โอ้ ถ้าบ่สุกก็ต้มไปอีก
เออคันมันบ่ทันพอเอาเราก็ต้มไปอีกจักคราว
โอ้
ต้องเติมน้ำนำ
ครับ ต้องเบิ่งน้ำ
ถ้าน้ำมันบกเราก็ต้องเติมน้ำ
ครับ โอ้ เทคนิคของแม่เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้น
แม่น
อันการหักทีแรกนี่จำเป็นบ่แม่ต้องหักไว้ยามมื้อแลง หรือว่าหักกลางเว็นต้มกลางเว็นได้บ่แนวนั้น
ได้
ก็ได้คือกัน
แม่นหักยามมื้อแลงต้มยามมื้อแลงก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันค้างคืน
ครับ โอ
คันค้างคืน้มันสิบ่แซ่บ
คือก่อนเราสิเอามาต้มนี่บ่ให้ข้าวโพดนี่มันค้างคืน
แม่นคันคือเราหักมื้อนี้ต้มมื้อนี้
ครับ
ต้มยามใดก็ได้ แต่ว่าบ่ให้ค้างคืน
โอ้คือหักมาใหม่ๆสดๆมาจากสวนจากต้นแล้วก็เอามาต้มเลย
เออ แม่น
ครับ
คันเราไปไว้ค้างคืนนี่มันจืด
โอ้
มันบ่แซ่บ
รสชาติมันจะเปลี่ยนไป
แม่น
ครับ
มันสิจืด
โอ้ นี่มันขึ้นนำสายพันธุ์นำอยู่บ่แม่ เป็นนำพันธุ์ข้าวโพดบ่
บ่มันขึ้นอยู่นำผู้ต้ม
มันขึ้นอยู่นำเทคนิคการต้มคือกันโอ้
<laughs> เออ มันขึ้นอยู่นำผู้ต้ม
ครับ
เออขึ้นอยู่นำผู้ต้ม
โอ้ ครับผม เอาสูตรนี่แม่ทองได้มาจากไสครับแม่
แนวใดมันแซ่บก็เฮ็ดเอาซื่อ
โอ้เฮ็ดไปนำแล้วก็
แม่น
เบิ่งไปนำ
แม่น
แล้วก็เฮาเบิ่งลูกค้านำบ่ครับแม่
คันคิดว่าต้มแนวใดแซ่บเราก็เฮ็ดเอา
โอ้
เออ
แล้วก็เบิ่งเสียงตอบรับจากลูกค้านำบ่ครับ
บ่ได้ แม่น คือเราไปขายเขาก็ว่ามันแซ่บ
ครับ
คันแซ่บก็ต้องเฮ็ดแนวเก่า
โอ
เออ
้
แต่ว่าเขาก็ว่าแต่ใส่น้ำตาลต้มนั่นแม่บ่เคยใส่น้ำตาล
เอาเพิ่นคือว่าใส่น้ำตาลเป็นจั่งใดแม่
ว่าอยู่ เพิ่นว่ามันหวานมันออกหวานว่ะ
โอ้เพิ่นว่ามันหวาน
แม่น
เอาแม่ได้ใส่อยู่บ่ครับ
บ่แม่บ่ใส่จักเทื่อ
บ่ได้ใส่เอามันคือหวานแม่ถ้าเราบ่ได้ใส่น้ำตาล
เราต้มโดน
โอ้ต้มโดนนี่มันจะหวานบ่ครับ
อา แม่นต้มโดนโดน
โอ
ต้มโดน้โดนใส่เกลือนัวนัวมันจะออก
ครับ
รสชาติหวาน คันเราบ่ใส่เกลือนัวมันจะบ่ออกหวาน
โอ้แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ถ้าใส่เกลือบ่ถึงก็ ความหวานจะบ่ออกบ่
แม่นมันสิบ่แซ่บ้
โอ ครับ
คันเราต้มทีนัวนัวแหน่มันสิแซ่บ
ครับ เอาคืออย่างกะละมังนี่แม่ใส่หลายปานใด
ถ้วยหนึ่งติ
ถ้วยหนึ่ง
แม่นถ้วยกับไก่หนึ่ง
ครับ โอ้กะละมังนี่ก็
แม่น
ประมาณ
นี่เขา
ใหญ่เติบอยู่เนาะ
แม่น
ครับกะละมังที่แม่เพิ่นต้ม
เราคันฝักบ่ใหญ่เราก็ขายได้เงิน700-800พู้นล่ะ800ก็ได้กะละมังนี่
ครับโอ้กะละมังนี่บ่แม่เฮ็ดเงินได้700
แม่น
800
แม่น
โอ้
อืม
โอ้ใส่เกลือ
แม่น
อันที่แรกเฮ็ดไหนแม่เอาข้าวโพดมาแล้วก็เอาข้าวโพดมาใส่น้ำก่อนบ่
อา ปกตินี่เราค่อนข้าวโพดใส่ตัวนี้มันมีน้ำเราจะล้างข้าวโพดซะก่อน
โอ้ล้างข้าวโพดก่อน
ล้างขี้ฝุ่นข้าวโพดออก
ครับ
บาดเราก็เอาใส่กะละมังตัวนี้ล่ะ เออเอาน้ำ
อืม
บ่ให้มันมีน้ำเราก็เอาใส่กะละมังตัวนี้เราก็ไปค้างไฟ
ครับ
ใส่ข้าวโพดเต็มๆเราก็จั่งเทน้ำใส่
โอ้ใส่ข้าวโพดเอาสรุปง่ายๆก็คือ ข้าวโพดที่เราหักมาแล้วค่อนแล้วเตรียมจะต้มมาล้างกะละมังอีกกะละมังนี่
ล้างแล้ว ล้างแล้ว แม่น
ครับ หลังจากนั้นก็เอามาใส่กะละมังที่บ่มีน้ำเนาะ
แม่นเราก็
ครับโอ้ใส่ข้าวโพดเต็มๆแล้วแม่จังเติมน้ำ
แม่น แม่นก็หามกันขึ้น
ครับ แล้วก็ใส่เกลือนำบ่ครับ
แม่นใส่เกลือถ้วยหนึ่ง
โอ้ใส่เกลือ
ก็เอาแพยางตัวนั้นติมาโปก
ครับ เอาผ้ายาง
โปกให้มันหอม
โอ้เอาถุงพลาสติกนี่มาคลุม
แม่น อืม
เฮาเฮ็ดจั่งใดแม่ไฟมันสิบ่ไหม้พลาสติก
บ่ไหม้แหล้วเราโปกอยู่เทิง
โอ้ปกอยู่เทิง
แม่นเราโปกอยู่เทิงมันก็บ่ไหม้
ครับ
ข้าวโพดมันจะหอมติล่ะบาดคันเราบ่โปกข้าวโพดมันจะบ่หอม
โอ้ได้ โอ
ข้าวโพดมัน้สิบ่สุก
ครับ
เราต้องเอาพยาง
ครับผม
ปก
โอ้ เอาผ้ายางปก
แม่นมันจะหอมเองมัน
เอาผ้ายางครอบ ได้รัดได้หยังอยู่บ่แม่ เอาหยังรัดบ่
บ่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 
หรือแค่เอาคลุมไว้ซื่อๆ
เออว่า เออเราจิกลงนำของมัน
โอ
จิกลงนำขอ้งจั่งซี้ เอาเหล็กคีบเราจิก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 ลงจั่งซี้
อืม
เราต้มมันสิหอมเองมัน
ครับ
อืม
โอ้เว้าง่ายๆก็คือพลาสติกนี่บ่ได้เอาครอบมาไว้ทางนอก
บ่บ่บ่
ครับ
เออปกแต่ข้าวโพดแต่เทิง
เอา
เราหั้นจิกลง
ไว้ข้างๆข้าวโพดนี่
แม่น
ครับ
เวลาเราจิกลง
แล้วก็เอาหยังหนีบไว้อยู่บ่แม่
บ่บ่
บ่ได้หนีบ
บ่
แค่เพียงแต่ว่าเอา พลาสติกนี่เสียบเสียบเสียบ รอบข้าวโพดไว้เลย
แม่น แม่น
โอ้ข้างบนเอาหยังทับอยู่บ่ครับ
อืม
ปล่อยเลย
ปล่อย
โอ้ นี่
เราก็เจาะเพยางให้มันมีรูหนึ่งมันก็มีอายขึ้น
เอา ครับผม เอาเจาะอยู่บ่ครับ
นะ เจาะมันก็มีรูขึ้น
เจาะให้เป็นรูระบายออก
แม่น
โอ
ให้อายมันขึ้น
้ ครับ
เจาะ
หลังจากนั้นก็เอามาค้างไฟเลย
แม่นเจาะส่ำใดก็ได้
ครับ ใช้ไฟถ่านบ่แม่หรือเป็น
ฟืน
ฟืน
หาฟืนนำฮ่องนำอันนี้
โอ้นี่น้อยแม่เลาก็ต้มใส่
เออ
อันนี้ก็เป็นอิฐสองก้อน
ใส่อิฐ แม่นกะกะละมังค้างหั้น
ครับโอ้
กะละมังค้าง
โอ้เตาเลาก็เฮ็ดง่ายๆตัวนี้
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดบ่ยากกะละมังค้างก็จุไฟสองข้อข้าง
ครับ ครับผม
เออ
โอ้อีแม่เลาว่าบ่ได้เทคนิคมาจากไสเด้ว่าซั่นเทคนิคนี่คือเฮ็ด
เออ ความคิดของเจ้าของเอง
ความคิดของเจ้าของเอง
เออ
เลาเฮ็ดข้าวโพดมาต้มมานี่10กว่าปีจนเป็นที่ติดใจของลูกค้าอยู่ในเขต
แม่น
ตำบลนาสวง ใช้เวลานานบ่แม่ไปขาย
บ่คราวเดียว
แต่ละเทื่อ แป๊บเดียวบ่
ไปคราวเดียวแกง คัน6 โมงเช้าก็ไป
โอ
ไปกลับมาก็มานึ่งข้าวกิน
้ ครับ
คราวเดียว ไปบ่โดนเดะ
หลังจากเราต้มสุกแล้วเราเอาขึ้นมาพักอยู่บ่แม่หรือเฮ็ดจั่งใด
ต้มสุกแล้วก็เอา นั่นเด้แนวตักมัน
โอ้
เออ
อันนี้แนวตัก
เออแนวตักข้าวโพดก็ตักไปกองไว้เตียง
โอ้ตัวนี้แนวตักข้าวโพด
ตักไปกองไว้เตียงก็เก็บเก็บเก็บใส่ถุงถุงละ20ละ20
โอ้ ครับ
เออ
โอ้เป็นอิหยังน่ะแม่แนวเนี่ย
เออจะเป็นตาข่ายตักข้าวโพด
โอ้เป็นตาข่ายตักข้าวโพดเลยโอ้
<laughs>
เวลาต้มสุกแล้วก็เอาตัวนี้ตักขึ้นมาจากหม้อกระทะร้อนๆเอาไปพักบ่ครับบัดนี้
แม่น แม่น ก็ตัวนี้ที่ตัก ตักอยู่กะละมังตักแล้วก็ไปเทไว้เตียง
โอ้เอาไปไว้พู้น
เออตักแล้วไปเทไว้เตียงให้น้ำมัน
ครับ
เก็บ สะเด็ดแล้วเราก็เก็บใส่ถุง
ครับผม
อืม
เก็บใส่ถุงไป
อืม
แม่ขายจั่งใดครับเวลาเราไปขายเราเฮ็ดจั่งใดครับ
เวลาไปขายเราก็เก็บใส่ถุงหูหิ้วติ
ใส่ถุงหิ้วเลย
แม่นสี่ฝัก20สี่ฝัก20
โอ้สี่ฝัก20 บาท
แม่น
ฝักใหญ่ปานใดเนาะครับประมาณ
ฝักมัน
เพราะว่าบ่เห็นแม่เพิ่นตอนเพิ่นต้มนะเพราะว่าแม่เพิ่น
แม่น เออ
ต้องต้มแต่ดึกครับพี่น้องเพราะว่า
เออ มันก็
ผมก็
ใส่ฝักละห้า
ครับ
ก็ได้ฝักละ 5 บาท
ผมก็ได้ บ่ได้ภาพตอนแม่เพิ่นต้มครับ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเล่นสวนของแม่ทองก็ได้ สอบถามเทคนิคของเพิ่นครับก็เลยอยากจะแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับว่าการต้มข้าวโพด
อืม
ให้มันแซ่บ
<laughs>
ให้มันอ่อนมันนุ่มมันหวานเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้เลยมาขอสูตรจากแม่
อืม อืม
ทองครับ ครับผมแม่ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้
จ้า
เพื่อพี่น้อง FC เพิ่นอยากเอาไปทดลองใช้เบิ่งสำหรับสูตรต้มข้าวโพดให้แซ่บครับ
อา อืม
สูตรนี้บ่แพงเนาะแม่เนาะ
บ่แพง
แม่บ่แพง
เอาไปต้มกินต้มขายไปเรื่อยๆน่ะไผมีก็ต้มขายคือแนวนี้ล่ะมันจั่งแซ่บ
ครับ ครับ
ใส่เกลือ ให้มันสิละนัวต้มสิละโดน
ครับ
มันจั่งแซ่บ
ครับผม
ไปต้มคราวเดียวคือมันบ่สุกมันก็บ่แซ่บ
โอ้ถ้าต้มบ่นานมันก็บ่สุก
แม่น แม่น
ความหวาน ในข้าวโพดก็จะบ่ออก
ความหวานก็บ่ออก อืม
ครับ
คันมันน้ำบกเราก็เติมน้ำ
ครับผม
เติมน้ำจักเทื่อเราจั่งเอา
ครับ นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆเด้อพี่น้อง สำหรับมือใหม่
อืม
ผู้ที่กำลังหัดปลูกข้าวโพด
แม่น
ต้มอยากไปขายคือแม่ก็ลองใช้เทคนิคนี้เบิ่งเด้อครับ ว่ามันสิแซ่บคือ
แซ่บจนเขาว่าใส่น้ำตาลพู้นล่ะ
ครับผม <laughs> เอาขอบคุณแม่ทองหลายๆครับมื้อนี้ครับผม
<chuckles> จ้า
เอาแม่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า